สวัสดีค่ะ พี่นุแม่ค้าปากแดงจากร้านกาแฟไร่กลิ่นสังข์นะคะ วันนี้นะคะพี่นุจะมาแนะนำสูตรกาแฟร้อนค่ะแต่ก่อนที่จะไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกาแฟร้อนนะคะ
ช่วง
ยังไงพี่นุฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พี่นุด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปใหม่ๆของพี่นุนะคะ ถ้ามีพี่นุอยู่ในหัวใจนะคะ ยังไงฝากกด subscribe ให้พี่นุด้วยนะคะ กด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 ค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกาแฟร้อนกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ส่วนผสมตัวแรกนะคะก็จะเป็นผงกาแฟนะคะ ผงกาแฟนี่จะใช้เป็นกาแฟยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยค่ะ ครีมเทียมนะคะ ครีมเทียมก็เช่นกันนะคะ สะดวกเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นมข้นหวานค่ะ นมข้นหวาน แล้วก็นมข้นจืดค่ะ นมข้นจืดเรามาเริ่มชงกาแฟร้อนกันเลยนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามา
เริ่มจากส่วนผสมตัวแรกนะคะ เราตักผงกาแฟไปที่ 2 ช้อนชานะคะ 2 ช้อนชา 1 แล้วก็ช้อนที่2นะคะ2นะคะ ผงกาแฟที่ 2 ช้อนชานะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบเข้มมากก็ใส่เป็น 2 ช้อนชาพูนๆได้เลยนะคะ อันนี้แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ ตัวต่อมาก็จะเป็นครีมเทียมค่ะ ครีมเทียมนะคะ ครีมเทียมพี่นุกก็จะใส่ไปที่ 2 ช้อนชาเช่นกันนะคะ 2 ช้อนชา 1 2 ค่ะ 2 ช้อนชานะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเติมน้ำร้อนนะคะน้ำร้อนนี่พี่นุจะใช้ไปที่
ร้อนนะคะ
120 ml นะคะ น้ำร้อน 120 ml นะคะ ใส่น้ำร้อนลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็คนนะคะ คนให้ผงกาแฟกับครีมเทียมละลายเข้ากันนะคะตามด้วยนมข้นหวานนะคะ
จากนั้นก็
นมข้นหวานนี่พี่นุจะใช้ไปที่ 20 ml นะคะ ซึ่งพี่นุตวงเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นมข้นหวานนะคะที่ 20 ml นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นมข้นหวาน 20 ml แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืดค่ะ นมข้นจืดนะคะ นมข้นจืดก็ใช้ 20 ml เช่นกันนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ กาแฟร้อนค่ะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะเทใส่แก้วนะคะสำหรับพร้อมเสิร์ฟลูกค้าเลยค่ะ แก้วก็พร้อมแล้วนะคะสำหรับแก้วกาแฟนะคะ ก็จะเป็นแก้วกาแฟร้อนนะคะ ขนาด 8 ออนซ์ค่ะ ที่พี่นุ้ยใช้จะเป็นขนาด 8 ออนซ์นะคะ เราก็เทส่วนผสมของน้ำกาแฟลงไปในแก้วเลยค่ะลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ แล้วเราก็จะมีหลอดสำหรับกาแฟร้อนนะคะ แล้วก็จะมีเป็นครีมเทียมนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายใส่ซองเอาไว้ให้ลูกค้านะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กาแฟร้อนค่ะ กาแฟร้อนนะคะ พร้อมเสิร์ฟลูกค้าแล้วค่ะ กาแฟร้อนค่ะเป็นไงคะเพื่อนๆทำง่ายไหมคะยังไงเพื่อนๆไปลองทำดูนะคะสำหรับสูตรนะคะเพื่อนๆก็สามารถปรับได้นะคะจะปรับเพิ่มอะไรเข้าไปก็ได้เลยนะคะเพราะพี่นุนำมาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางนะคะแต่ว่าเพื่อนๆจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงสูตรยังไงก็ได้นะคะอันนี้ก็สุดแท้แต่เลยนะคะและถ้าเพื่อนๆอยากจะให้พี่นุมาแนะนำสูตรไหนหรือเมนูอะไรหรืออยากจะเข้ามาพูดคุยทักทายกันนะคะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะคะพี่นุยินดีพูดคุยทักทายกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะพี่นุคงต้องลาไปก่อนนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะบุยบุยบ๊ายบายค่ะ